เตรียมเปิดตัว Samsung Galaxy M ห้าสอง ห้า จี วันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ คาดให้จอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมชิป Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี เรียกว่ามีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M ห้าสอง ห้า จี เผยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M ห้าสอง ห้า จี เตรียมที่จะเปิดตัวในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ได้รับการยืนยันมาจากหน้าเพจร้านค้าออนไลน์ Amazon India ซึ่งได้เผยคุณสมบัติเด่นของตัวเครื่องบางส่วน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลที่มีความลื่นไหลกว่าเดิม สอง เท่า ซึ่งคาดว่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู ที่เร็วกว่าเดิม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเครื่องบางลง และการรับรองเครือข่าย ห้า จี ถึง สิบเอ็ด แบนด์เลยครับส่วนสเปคอื่นของ Samsung Galaxy M ห้าสอง ห้า จี มีรายงานล่าสุดคาดว่าจะมีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ครอบทับหน้าจอด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ fast charging ด้วยครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็ต้องมารอดูกันละครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M ห้าสอง ห้า จี จะมีราคาที่เท่าไหร่ และจะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราด้วยหรือไม่นะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ